เพื่อนเอ้ยมาฟังเฮาก่อนเฮาจะสอนถ้าออกนอกจองนอกบ้านจะไปแอวหรือไปทำงานปากกาหนึ่งอันฮือเกียมกันแน่นอนนอกบ้านมีของดีฮือพอถ้าจำบ่ปอฮือจดปอเขาเขา
ต๋องต๋องเขามุ่งพ่ออย่างกันที่หน้าของยาสวนปรุงกันนะ
ปะเขาไปพอปะ
ปะปะปะ
เลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกเลขที่ออก
พี่บ้าคือหวยเบย
โอ้ยปากกามาก่อน
น้องๆมีปากกากันน้อง
เลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกเลขที่ออกหนึ่ง
จดจดไว้จดไว้จดไว้
เลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบหก
ไปเดือดไปเดือด
เลขที่ออก
จะไปหายใจจะไปหายใจ
หนึ่ง
ตัวตัว
เลขที่ออกหนึ่งเลขที่ออก
จะไปหายใจไปหายใจ
หนึ่ง
ตัวตัว
เฮ้ย แฮมตัวเอาไปออกงวดหน้าดีกว่าเว้ยไปอะ
เฮ้ย
ลูกผัวมันบ่ใจกระจอกข้าจะบอกบ่ใจข้าแกล้งว่าแต่ว่าข้าไปประชุมหันเข้าชุมนุมจับกลุ่มนินทา ระวังโดนหลอกเรื่องเมียนี้นาวันหนึ่งขึ้นมาเขาจะสวมเขาเอา
สูสูเฮาอยู่ตัวกันมาจัดเมินแล้วข้าขอถามอันยังสูสักยังจะได้ก่อสูตอบข้ามาซื่อๆเนอะสูเนอะ
โอ้ย สูจะถามอันยังก็ถามมาแล่
จ้าว่าข้าตายอะสูจะเอาไผ
ไปอู้อย่างจะอั้นนะสู สูมาอิดอิดกินข้าวกินน้ำเหี่ยก่อนเตอะ
จ้าว่าข้าตายอะสูจะเอาไผ
โอ้ย ถ้าข้าจะเอานะข้าบ่รอให้สูตายหรอ
จ้าว่าเป็นกำอู้บะนายแล้วแม่มันถ้าข้าตายอะสูจะเอาไผ
เอออันว่าสูตายแต่นะข้าก็จะเอาพี่หนานแก้วโมงนั่นน่ะ
เนี่ยฮะจึงสงสัยสู่เขาจะมีใจฮอดกันมาเมินแล้วมากินมาเกินมาละเข้าอ่ะ
สู
ป้อผัวนั้นใจบ่ได้มันไปกันบ่ได้อีป้อใครคิดลวนลาม ลูกตัวบ่ใจคนใจเย็นอีป้อนั้นเห็นแก่จะคิดลวนลาม วันนี้เป็นอย่างใดเป็นกันจะถามสักกรรมที่คิดมากำเมียเฮา
ป้อป้ออีป้อไม่ไหนเหีย นอ
ฮะห้องหาป้อมึงแงะหยังมาละ
ก็อีป้อน่ะกะป้อมาอายเจ้าบ้านเจ้าจองพ่องตะ
ป้อมึงไปแงะหยังฮือไผ่กะ
ก็อีป้อไปยกนมเมียเฮาหยัง
นมไหน
เออก็นมเมียเฮาน่ะกะ
บ่าละยุบนมเมียมึงแต่อีบ่ได้มาเป็นโคตรเป็นเกียรติขี้ตะก้อนเหรอมึงยุบนมดูดนมกินนมและก็ยังตื่นนมเมียป้อมึงป้อมึงยังบ่โคตรที่ยุบนมเมียมึงกำเดียวบ่ได้ถึงกับจะฆ่าป้อมึงเชียวเหรอ
จังมันต่อไอ้ถ้าใหญ่ป่อว่าแต่กะไอ้
ฮะอันนี้ก็ได้ตะมันจะ นอ